สวัสดีครับพี่น้อง FC ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับที่จะมาพูดกันนะครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับจะขอบคุณมากเลยนะครับเอาละครับวันนี้ถือว่าเป็นคลิปที่ดับ ฝันแล้วเป็นคลิปที่สยองขวัญสำหรับนายฮุนเซน ดับฝันและสยองขวัญมาก หลังจากที่นายฮุนเซนนะครับได้เรียกไอ้พวกแกนนำ NGO สายเขมรเนี่ยนะครับออกไปประท้วงออกไปทำหนังสือถึงบริษัทซาบถึงรัฐบาลสวีเดนว่าที่ผ่านมาในประเทศไทยเนี่ยนำโดยเครื่องบินกริปเพนของประเทศสวีเดนของท่านเนี่ยได้มาทำการทิ้งระเบิดและยิงขีปนาวุธใส่ในพื้นที่ของพลเรือนของเขมรซึ่งทางสวีเดนก็บอกขอดูหลักฐานหน่อยมีพลเรือนตายไหมเขาบอกอ๋อนี่มันทหารนี่อันนี้ไม่ใช่พลเรือนอะไรประมาณนี้ก็มีการประท้วงมีการเรียกร้องให้ทางสวีเดนงดนะครับส่งเครื่องบินนะครับหรือขายเครื่องบินกริปเพนนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น F หรือรุ่น E ที่จะส่งมาที่ประเทศไทยอีกฝูงหนึ่งอีกประมาณ4ลำอ่ะ หรือเรียกว่า1ฝูงก็ได้นะกันแล้วแต่ว่าจะกำหนดอ่ะแล้วเสร็จทีนี้ทางสวีเดนก็บอกอ๋อไม่ต้องห่วงครับเขมรคุณไม่ต้องกลัวเลยนอกจากเราจะขายให้กับประเทศไทยเพิ่มเติมแล้วคราวนี้ นี่คือฝันร้ายเลยนะ ถ้าพี่น้องเนี่ยเคยฟังคลิปผมเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วเนี่ย หรือลองย้อนไล่ไปดูคลิปผมก็ได้ นะฮะ ผมจะบอกว่าอย่างหนึ่งว่า ระวังนะครับเรื่องของเครื่องระบบปฏิบัติการ อีริค Eye จำได้ไหม ถ้าใครจำได้ช่วยคอมเมนต์หน่อยว่าจำได้ครับป๋าจำได้ครับป๋าบอกหน่อยนะ อีริค Eye แม่งคือฝันร้ายของเขมรแล้วแม่งจะมากับล็อตนี้ด้วย สวีเดนได้บันทึก ข้อตกลงและความเข้าใจถึงกองทัพอากาศแล้วนะครับว่านอกจากกริปเพนฝูงใหม่ที่กำลังจะเตรียมส่งให้กับทางการไทยเนี่ย เรายังจะแถมระบบปฏิบัติการ อีริค Eye ให้กับเครื่องบินทุกลำที่ส่งมอบไปนั่นหมายความว่ายังไงครับหมายความว่าไอ้ชุดเก่าเดี๋ยวอัปเกรด กันในเมืองไทยเนี่ยไม่ต้องบินไปอัปเกรดถึงสวีเดนอัปเกรดในเมืองเพราะชุดไอ้อีริค Eye มันติดมาอยู่ที่เครื่องอยู่แล้วเพียงแต่เราไปปลดล็อกมันเท่านั้นเองเราก็สามารถจะใช้ได้แล้วถามว่าอีริค Eye มันดียังไงมันน่ากลัวตรงไหนมันน่ากลัวตั้งแต่คุณ take off ขึ้นไปแล้ว ไอ้แรงขับไอพ่นไฟข้างหลังก็ยังไม่ทันดับดีเลยเห็นหมดเลยทีนี้ <laughs> เห็นเขมรหมดเลยเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ เห็นศัตรูก่อนที่จะถึงเป้าหมายเนี่ย450 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่450 กิโลเมตรแล้วไอ้เครื่องบินกริปเพนไอ้หาเนี่ยพอแม่งมีลำหนึ่งเห็นไอ้ลำอื่นๆแม่งเห็นมันกระจายข้อมูลหมด แล้วนะครับผู้บังคับฝูงเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะกำหนดยุทธศาสตร์หรือยุทธวิธีในการเข้าตีในจุดต่างๆได้อย่างแม่นยำคือไม่ต้องไปรอข้างล่างไปรายงานข้างล่างนักบินขึ้นเอากิฟเพน10 ลำขึ้นไป10 ลำแม่งเห็นกันหมดเห็นเหมือนกันหมด แล้วแม่งระบบปฏิบัติการมันคุยกันรู้เรื่องหมดไอ้นี่จะยิงอย่างนั้นไอ้นั่นจะยิงอย่างนี้ไอ้นี่จะขอทิ้งตรงนี้แม่งแบ่งหน้าที่กันทำเรียบร้อยเลยแล้วผู้บังคับฝูงบินนั่งบินอยู่นี่แหละสั่งการเองได้ทันทีว่าจะยิงตรงไหนจะใช้ลูกจรวดแบบไหนหรือทิ้งระเบิดแบบไหน นี่คือความน่ากลัวของอะไรครับของระบบอีริคeyeที่แม่งจะติดเข้ามากับชุดใหม่ด้วยติดเข้ามาโดยการปลดล็อกทั้งหมด ไม่มีกักเปิดทั้งระบบ พี่น้องคิดว่ายังไงครับคิดว่าถ้าฮุนเซนมันรู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยคิดว่ามันยังจะอยู่บ้านตัวมันเองไหม คิดว่ามันหลอนไหม ผมว่ายังไงก็หลอนฮุนเซนยังไงก็ผวาแน่นอนเพราะผมเคยพูดแล้วว่าอีริคeyeคืออุปกรณ์ที่น่ากลัวที่สุด เพราะมันเห็นรอบๆเลย อย่างสมมติว่ามันมีเครื่องบินศัตรูสมมติมันมีเครื่องบิน มิก21ของเขมรโผล่ขึ้นมาเกิดกระตุ้นปั๊มหัวใจแล้วมันโผล่ขึ้นมาได้แล้วลำนึงเนี่ยมันกำลังจะบินขึ้นเลย พอมันกำลังจะเก็บล้อเท่านั้นเราเพิ่งจะขึ้นไปเองเหมือนกับมันเนี่ยแต่เราเห็นมันแล้วเราสามารถกำหนดเป้าหมายล็อกเป้ามันจากตรง450กิโลเมตรเนี่ยแล้วกดยิงขีปนาวุธออกไปไม่รอดครับ นะไม่รอด ต่อให้มึงมีเครื่องบินอะไรที่มึงโผล่ขึ้นมาจากฝั่งเขมรเนี่ยในรัศมี450กิโลเนี่ยยังไงมึงก็ไม่รอดนะครับกิฟเพนเห็นหมด <laughs> ผมถึงบอกเนี่ยไอ้เอ้ยคุณเซน มึงก็แม่งเอ้ยกูเตือนแล้วว่าพยายามกินน้ำขิงเยอะๆมึงจะได้อะไรมึงจะได้ใจเย็นเพราะว่าขิงมันระบายความร้อนนี่ปรากฏว่าเป็นไงครับไม่ฟังกูนอกจากจะไม่ฟังกูแล้วแม่งเป็นไง นะไปดูหนังโป๊บ่อยก็ธาตุไฟแตกเพราะธาตุไฟแตกพอเห็นเครื่องบินไทยขึ้นบินปุ๊บมันก็ควันออกตูดทีนี้โมโหเลยพอโมโหเสร็จที่มันก็สั่งยิงซีซัวเลยและนี่นะฮะล่าสุดนี่จะไปขังไอ้เชลยศึกอีก18คนอีกคนละ4 ปีไปกันใหญ่แล้วประเทศมึงอ่ะ มึงมีผู้นำตอนนี้เนี่ยฮุนเซนมันไม่ใช่เป็นประธานประเทศนะ แนวคิดของไอ้ฮุนเซนมันคือเจ้าของประเทศนะไอ้สีหามุนีนี่หลบไปไกลๆตีนเลยนะวันนี้เนี่ยนะครับไอ้ฮุนเซนคือเจ้าของประเทศตัวจริงนะมันจะสั่งใครทำอะไรที่ไหนแบบไหนก็ได้แต่มันสั่งอย่างเดียวไม่ได้คือสั่งสวีเดนห้ามขายกิฟเพนกับไทยไม่ได้นี่คือฝันร้ายของมึงจริงๆกูว่ามึงนอนไม่หลับอ่ะจริงนะฮะไอ้กิฟเพนที่บินคราวที่แล้วนี่ยังไม่มีอีลิกไอนะยังไม่ได้เปิดระบบอีลิกไอนะแต่คราวนี้แม่งเปิดทั้งระบบเลย เดี๋ยวก็มีเจ้าหน้าที่อะไรเทคนิคฝ่ายเทคนิคจากสวีเดนเดี๋ยวก็บินติดเครื่องบินมาติดมาเสร็จปุ๊บมาเปิดระบบให้ปลดล็อกแต่ option นี้เขาเรียกว่า full function นะ full function เสร็จจากนั้นเขาก็ขึ้นเครื่องบินแบบ business กลับบ้านไปเราก็ใช้กิฟเพนรีวิวสินค้าต่อไป <laughs> เป็นไงคุณเซนสบายดีเลย <laughs> จริงไหมฮะ ก็ลองดูแล้วครับแต่ที่ผมรู้มาในล่าสุดคุณเซนนี่ผวาแล้วนะถึงขั้นไปโพสต์ใน Facebook เลยนะครับว่า ห้ามนะครับ ถ้าไทยจะแน่จริงห้ามใช้ F16 อะไรประมาณนี้คือมันเหมือนกับแบบมัน มันไม่มีที่พึ่งทางใจมีแต่ Facebook นี่เป็นที่พึ่งของมันได้นะครับแล้วก็โพสต์ไปแล้วนะครับประหนึ่งว่ามันจะก่อสงครามอีกนะฮุนเซนมันไม่เลิกนะมันบอกว่าแน่จริงก็อย่าใช้ F16 นี่แสดงว่าอะไรแสดงว่ามึงคิดจะเอาอีกใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรนะไม่ใช้ F16 ก็ได้ทีนี้กูใช้กริพเพนเลย หนักกว่า F16 อีกเพราะมันขึ้นปุ๊บมันเห็นแผ่นดินมึงหมดเลยรัศมีรอบ450กิโลเมตรมันเห็นหมดทุกอย่างนี่คือความน่ากลัวของกริพเพนนะก็ลองดูนะครับ พี่น้องมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันคลิปหน้าต่อไปถ้าท่านใดต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถสแกน QR code หรือไม่ก็มีปุ่มขอบคุณที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะสนับสนุนรายการได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ